หนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคหัวใจวายคือการมีลิ่มเลือด
อืม คือจริงๆเนี่ยการที่มีหัวใจขาดเลือดเนี่ยให้ให้นึกภาพนะเส้นเลือดเราเนี่ยเวลาไปเลี้ยงหัวใจจะมีสามเส้นหลักถ้ามันตันสักเส้นหนึ่งเส้นครึ่งเนี่ยยังรอดนะไอ้ที่มีปัญหากันนี่คือตันสามเส้นละคือมันแย่จัดแย่มากหรือว่าตันเส้นหลักเส้นใหญ่ๆสักเส้นหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้แต่คราวนี้เส้นเลือดที่ตีบเนี่ยหนึ่งคือเกิดลิ่มเลือดวิ่งไปอุดเช่นการแข็งตัวของเลือดผิดปกติหรืออะไรก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
อันดับที่สองคือท่อนั้นมันตีบไงตีบจากอะไรตีบจากการอักเสบของหลอดเลือดคือพอตีบปุ๊บมันก็เป็นแผลเป็นมันก็จากหลอดเลือดใหญ่ๆเนี่ยก็หดหดลงมาเรื่อยๆพวกการอุดเนี่ยเกิดจากอะไรบ้างเช่นเรากินอาหาร processed food เยอะๆร่างกายอักเสบเรานอนไม่ดีร่างกายอักเสบเราดูแลตัวเองไม่ดีร่างกายอักเสบเรานอนดึกไม่นอนนอนไม่ดีร่างกายอักเสบเรากินน้ำตาลเยอะผนังหลอดเลือดอักเสบหรือว่าถ้าเกิดเรามีไตรกลีเซอไรด์สูงเรามีไขมันไม่ดีสูงด้วยไตรกลีเซอไรด์สูงด้วยทุกอย่างแย่หมดตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญได้คือนอนให้ดีออกกำลังกายให้พอ อาหารเสริมอย่างเนี่ยอย่างเงี้ยต้องเสริมเห็นไหมเสริมอะไรอ่ะวิตามินวิตามินซีพวกนี้ใช่ไหมแอสตาก็ดีเดี๋ยวนี้พี่ก็ทานแอสตาวิตามินซีน้ำมันสกัดเย็นนี่ก็ดีน้ำมันสกัดเย็นที่ต้องทานตลอดเพราะว่ามันเป็นตัวตั้งต้น